มากินน้ำแข็งลูกมาแล้วเด็กๆมากินน้ำแข็งแล้วชื่นใจไหมลูกพี่วัวดาวตัวเล็กชื่นใจไหมลูกโอ้ยอุ้ยมีคนกระโดดใส่แม่กินน้ำแข็งก่อนไปกินน้ำแข็งก่อนไปสามสีกินน้ำแข็งลูกเก่งมากโจโจ้เดี๋ยวกินน้ำแข็งนะดูกระดิกหางสิเออเออเดี๋ยวกินน้ำแข็งน้ำตาลอยู่ไหนลูก ตาลกินน้ำแข็งสิลูกหมาต้องให้เรียนเชิญเหรอคะต้องให้หมอม้าเรียนเชิญเหรอคะโอ้โหอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เหรอคะเนี่ยฮะมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยฮะลูกโอ้ยลูกสร้างภาพป่ะคะฮะเอาจุ้ย อ่ะไปไปไปกินน้ำแข็งก่อนลูกไปไปกินน้ำแข็งก่อน ลูกรักของแม่ไปกินน้ำแข็งมาเร็วๆเร็วไปกินน้ำแข็งเดี๋ยวแม่เอาข้าวลงแล้วเร็วไปแดงไม่แดงกินน้ำแข็งนะคะจุ้ยจุ้ยอร่อยไหมลูกน้ำแข็งชื่นใจไหมคะแม่แดงแม่แดงบอกมาม่าชื่นใจจังเลยดูกระดิกหางสิอ่ะลูกหมาไหนดูสิอู้ปากเปียกเลยกินน้ำแข็งลูกอ่ะเดี๋ยวมาม่าเอาข้าวลงให้ค่ะเอากินข้าวลูกน้ำตาลกินเยอะๆลูกเอ้ยน้ำตาลกินเก่งจังเลยมาเติมให้ลูกค่ะเอ้ยลูกหมาของแม่นี่เออกินลูกกินสามสีกินเยอะๆลูกโอ้แม่รักหนูลูกเนี่ยน้ำแข็งอยู่นี่ค่ะ เออน้ำแข็งอยู่นี่ลูกเออกินเยอะๆลูกอ่าสามสีกินเยอะๆลูกกินน้ำแข็งลูกเออชื่นใจชื่นใจ แล้วพี่วัวกินยังโจโจ้กินยัง โจโจ้กินข้าวเร็วๆโจโจ้กินข้าวพี่วัว พี่วัวกินข้าวค่ะ แม่แดงมากินข้าวเร็ว กินข้าวกินข้าวตัวเล็กกินข้าวลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้ตัวน้อยก่อน เออเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้ตัวน้อยก่อนลูกตัวน้อยกินข้าวเนี่ยมามาวางให้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องอันตรายโดนรถอ่ะตัวน้อยกินเลยเดี๋ยวมาม่ามาเก็บกินเลยลูกเออกินซะลูกต้องอ้อนแม่ด้วยเนี่ยสามสีต้องให้แม่ถือให้ดูสิ เออเราเนี่ยต้องอ้อนแม่ขนาดนี้เลยเหรอลูกหืม ดาวพี่วัวคะ โจโจ้อ่ะมาม่าให้ กินขนมเอ้ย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  เอาว่าขนม เอาว่า เอ้ย เอาว่าโจโจ้เอาว่า เอามาวางให้ อ่ะน้ำตาล อ่ะน้ำตาลแม่ให้อ่ะ เอาไหมคะอ่ะอ่ะอ่ะน้ำตาลมานี่หาแม่มาอ่ะดาวอ่ะเอ้ยไอ้แม่แดงอ่ะ แม่แดงแม่ให้ กระดิกหางดูกระดิกหางสิดูกระดิกหางจี้ลูกหมาลูกหมาขนมเปล่า เอาเปล่าลูกเออเออเออ เออ เออเออ อืมกินขนมลูก สามสีจะเอาอะไรลูกเอาขนมอีกก็ป่ะ อืม ไม่ให้ขนมเอาอีกป่ะ เดี๋ยวแม่หยิบก่อน อืม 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 น้อยโยนนะคะ เอาเลยลูก ตัวน้อยขี้กลัว เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลยลูก เออ เนี่ย พวกหนูชอบกินน้ำแข็งกันนะมาม่าก็ชื่นใจลูก เออ กินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็ง อากาศร้อนลูกเอ้ยโถถังกะละมังลูก กินน้ำแข็งลูก โจโจ้เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะ กะละมังมันเล็กลูก เดี๋ยวแม่เอาข้าวลงให้ลูก กินข้าวลูก โจโจ้กินข้าวลูก ตาลกินข้าวค่ะ ดาวกินข้าวลูก กินข้าว เดี๋ยวแม่มีขนมให้ วันนี้มีขนมให้กินแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ไปให้ไอ้นี่ก่อน ตัวน้อยก่อนน้ำตาลกินข้าวลูก กินเลยลูก พี่วัวกิน กินข้าว กินข้าวลูก สามสีกินข้าว เฮ้ย หลบรถแม่แดงลูก กินไหม น้อยกินข้าวลูก จะได้ไม่โดนรถชนน่ะ กินข้างบนนี้ลูกอ่ะ ตัวน้อยกินข้างบนนี้อย่าลงไปข้างล่างนะคะ กินไป ตาล วันนี้แม่มีเนี่ย เนี่ย สเต็กแซลมอนรสใหม่เนี่ย ให้พวกหนูกินด้วยเนี่ย ดีป่ะ แล้วก็มีอันนี้อีก เนี่ยเนี่ย อยากกินขนมป่ะเนี่ย เนี่ย รสเป็ดย่างออกใหม่ กินป่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้กินนะคะ แป๊บนึง เอ้ย ดูดูมีคนอยากกินขนม มีคนอยากกินขนม รสเป็ดย่าง อันนี้รสเป็ดย่างโจโจ้ อ่ะพี่วัว นี่รสเป็ดย่าง อ่ะตัวเล็กค่ะ รสเป็ดย่าง อ่ะ ตาลครับ อืม รสเป็ดย่าง รสเป็ดย่าง เออ กินครับ นี่รส อันนี้รสแซลมอน อันนี้รสแซลมอน อ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อันนี้รสแซลมอน อ่ะ รสแซลมอน อันนี้รสแซลมอนลูก อ่า ลูกหมาของแม่ ลูกหมาของแม่ อ่ะ อันนี้ให้แม่แดง เอาป่ะ เออ อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ให้ตัวเล็ก อ่ะ แม่โยนให้ อ่ะ ให้ตัวเล็กสองอัน อันนี้ให้แม่แดง อ่ะ อันนี้ให้ตัวเล็ก อ่ะ ให้ตัวเล็ก อ่ะ แม่ให้ลูก อ่ะ เออ กินเถอะ อย่าไปแย่งน้องลูก อย่าไปแย่งน้อง อย่าไปแย่งน้องลูก อย่าไปแย่งคนขอแม่ อ่ะ อ่ะ มีคนขอแม่ อ่ะ อร่อย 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 เออ ใครอยากกินขนม ใครอยากกินขนม อ่ะ อ่ะ แม่แจกขนมลูก อ่ะ แม่แจกขนมครับ อ่ะ ขนม เออ กินขนมลูก กินขนม วัวมามาให้ เอาป่ะคะ พี่วัวป่ะ เอาป่ะ เออ วัวเอาป่ะขนมให้ให้ พี่วัวป่ะ พี่วัวแม่มาให้อ่ะ เออ สามสี่เอาไหมครับ สามสี่มาให้ขนมครับ เก่งมาก ใครเอาอีก ดาวอ่ะ ดาวมาให้ขนม อิ่มยังลูกเออเออโอ้ยลีลาเยอะเราหืม อ่าตัวเล็กมาให้ขนมตัวเล็กชอบกินขนม อ่ะ เอาเลยลูก ลูกหมาโอ้ยดูอ้อนแม่ดิ ดูอ้อนแม่ดิอะไรติดเนี่ยลูกหืม ลูกหมาเอาขนมไหม ลูกหมาขนมไหมอ่ะมาม่าให้เออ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 ระวังเลอะทรายนะเออ หนูกินเก่งอ่ะแม่ให้อีกอันนะ โตโต้แม่ให้อีกอันเอาไปซ่อนไปเออ ถึงจางมาหลัง มาพ่อเจ้าน้ำตาลเออแม่เอาอาหารเม็ดใส่ให้นะคะ กินลูกกิน กินลูกกินกินกินเออเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูกกินไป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 แม่ให้ขนมคนละแท่งอ่ะ อ่ะ อ่ะ คนละสามแท่งอ่ะ กินซะลูกกินซะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้อ่ะ <laughs>